วันนี้คุณย่าได้ปลาค้าวมาครับ อยากกินเมนูฉู่ฉี่พริกสดสวัสดีจ้าวันนี้พี่เอฟตื่นแต่เช้าเลย เพื่อที่จะมาเตรียมเครื่องกระเทียมและพริกสดเตรียมตัวฉู่ฉี่ปลาค้าวครับ หลังจากที่เราตำเครื่องเตรียมปลาเสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ครับแล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำเมื่อกี้ลงไปเลยเราก็ผัดให้เครื่องเข้ากันครับ
แล้ว
ผัดให้เครื่องหอมเลยครับ พอพริกสดเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเราก็เติมน้ำลงไปครับเวลาทำเมนูแกงปลาหรือว่าฉู่ฉี่ปลาทำอะไรที่เกี่ยวกับปลาพี่เอฟจะใส่น้ำแล้วก็ปรุงเครื่องรอเลยครับปรุงเครื่องเสร็จแล้วรอให้น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปลามีกลิ่นคาว ใส่ปลาลงไปแล้วเราก็จัดระเบียบปลาให้โดนความร้อนให้ทั่วถึงครับปลาจะได้สุกให้ทั่วๆกัน เสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟให้ปลาสุกเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องไปคนอะไรมากมายครับ แค่คอยกลับปลาเอาด้านที่ยังไม่สุกลงไปใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟเลยครับทำกับข้าวเช้าเสร็จแล้วก็จะได้เวลาของพีเอฟแล้วล่ะ
ตัก ครับ
เวลาของการกินกาแฟแล้วนั่งชิวๆที่หน้าบ้านครับ วันนี้กินเป็นกาแฟดำครับ ได้กาแฟสองช็อตแล้วเดินมานั่งกินที่บ้านครับ มาฟังเสียงนกร้องพร้อมกันเลย